เติ้ล ธนพลชีวิตพลิก กระอักเป็นเลือด น็อกเข้า ไอซียู สุดทรมาน ขั้นจะแย่งข้าวสุนัข วิกฤตชีวิตหลังมีคดีถูกมองเหมือนไปฆ่าคนตาย จุดเปลี่ยนสุดพลิกผัน เติ้ล ธนพล เพื่อนญาติแฟนมองแปลก เจอหลอกเงินเหมือนเปรต วิธีลืมดื่มแอลกอฮอล์ ยานอนหลับจนน็อกเข้าโรงพยาบาล รอบแรก ห้า วันหมดเงินเป็นล้าน เจอโควิดกลับมาดื่มอีก หนักกว่าเก่า ล้มหัวกระแทก ทั้งถ่ายทั้งกระอักเป็นเลือด เข้า ไอซียู สุดทรมาน หลังเผยภาพพระเอกป่วยหนักมีสายระโยงระยาง เติ้ล ธนพล โดยมีคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากใน อินสตาแกรม โดยหนุ่มเติ้ลโพสต์เฟซบุ๊กเผยเรื่องราวชีวิตพลิกผัน พร้อมมีภาพน่ากลัวขณะรอยเลือดเต็มห้องน้ำ โดยได้กล่าวว่าเริ่มต้นเลยแล้วกัน เอาเป็นว่าชีวิตที่ไม่เคยจะพลิกผันเป็นแบบนี้หลังจากมีคดีความชีวิตก็เปลี่ยนไป เครดิตที่มีก็หมด แต่ก็ไม่คิดอะไร เพราะยังพอมีงานทำ แต่ก็น้อยลงยังพอใช้ชีวิตเป็น แต่ก็มีจุดเปลี่ยนคือเพื่อนญาติคนรู้ใจ หรือว่าแฟน คนรอบๆตัวเริ่มมองแปลกๆ เหมือนผมไปฆ่าคนตายทำความผิด แบบมึงไม่น่าอยู่บนโลกใบนี้ได้ หรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้ คิดไปทั่วคิดไปหมด ระแวงไปหมด จุดจบคือหาสิ่งที่ทำให้ลืมและคิดบวกไม่อยากพูดถึงญาติชั่วๆนะ หลอกเงินทองเหมือนเปรต พอ และอย่าให้ความสำคัญมัน เล่าต่อวิธีลืมก็คือ เก็บตัวกินแอลกอฮอล์ยานอนหลับไปวันๆจนน็อกเข้าโรงพยาบาล รอบแรกหมดเงินไป หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท อ่านไม่ผิดหรอกครับ ล้านสี่หมื่นบาท มัดยางลำไส้เป็นแผลในกระเพาะถ่ายเป็นเลือดบทที่สองเคยกลัวที่ไหนทำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโควิดรอบแรก อยู่บ้านสิครับ ทำอะไรล่ะ เหมือนเดิม ดื่มดื่มดื่มแล้วก็ดื่ม แต่คราวนี้ทำกับข้าวกินนะ สุดท้ายเบื่อจ้างช่างแท็กทูมาสักที่บ้านสบาย สักไปด้วยเมาไปด้วย จนได้ฉายาขวัญใจรถเขียว งงดิคืออะไร มันคือรถเก็บขยะจะมาทุกวันจันทร์ แต่เรากินวันหนึ่งขั้นต่ำวันละสามลังเบียร์นะ บ้านอื่นเขาเก็บไม่เกินห้านาที บ้านผมเป็นชั่วโมง เพราะต้องคัดขวดแยกเลย เลยได้ฉายาว่าขวัญใจรถเขียวมา จบโควิดรอบแรกก็ออกกำลังกาย เฮ้ยเฮ้ยหุ่นกลับมานะ แทบจะเหมือนเดิมทุกอย่าง กลับมางานอย่างเดียวแหละ ความมั่นใจกลับมาได้แป๊บเดียว รอบสองก็มา ใช้คำว่าท้อพินาศ แต่รอบนี้ไม่ค่อยกลัวนะ แต่เงินเริ่มหมด เลยรู้จักคำว่าคิดหน้าคิดหลังเยอะๆ อยู่บ้านออกกำลัง เอาตำแหน่งขวัญใจรถเขียวกลับมากิน เมาหลับวนไป ไม่นานรอบสอง คิดถึงแม่กับพ่ออยากกลับบ้าน แต่เขาไม่ให้กลับอยู่คนเดียวในบ้าน ก็เริ่มใช้คำว่าจะแย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้ว ในที่สุดฟ้าก็เปิดจากจะหมดตัว เริ่มรู้ชะตาชีวิต หมดสิครับ เริ่มหารอบนี้ใช้คำว่าจะแดกหมา เอาตัวเองไม่รอดจนเป็นลำไส้ แต่คราวนี้แย่แบบสุดๆ ไม่มีโรงพยาบาลให้เข้า ไม่มีเตียง ไม่มีเลือด แต่อาการเก่าก็กลับมา แต่คราวนี้แย่กว่าเก่าเป็นสิบเท่า คืออาเจียนเป็นเลือด อ่างล้างหน้า เจ็ดถึงแปด รอบแบบเต็มอ่าง เป็นแบบลิ่มเลือด เกือบช็อก ดีนะมีพยาบาลเป็นพี่ เลยโทรบอกว่าจะช็อก เลยได้กลูโคสกับน้ำเกลือกลับไปห้าขวด วิตามินอีกเพียบอัดเข้าไปแล้วนะ เอาเป็นว่าเลือดจะหยุดไหม สรุปหยุด ออกตูดต่อ อ้วกสองวันเหม็นคาวไปทั้งบ้าน แล้วทุกอย่างก็เหมือนจะดี ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ ต้องใส่แพมเพิร์สตลอด แล้วเลือดก็หยุด ดีใจว่าเราทำได้ แต่เจ้ากรรมริดสีดวงแดก นั่งไม่ได้ไปเป็นสัปดาห์ หลังจากนั้นก็ไปทำบุญทั้งๆที่ยังไม่หาย ลองคิดดูว่าจะเป็นยังไง ลำไส้พองเป็นริดสีดวง แถมขับรถจี๊ปขึ้นท่าสองยาง พระเจ้าดีนะ มีแค่สองโค้ง ซ้ายกับขวา ตายสิครับ ก่อนขึ้นเจอไวน์ชั้นดีของโปรดสิครับผม ใครจะอดใจไม่ไหว ผมไม่ใช่นักบวช แดกสิครับสองแก้วนิดๆ เฮ้ย ไม่มีอาการ เอาเลยวะ ได้ใจดี กลับลงมาซ้ำสิครับผม สองแก้วก็ยังไม่เป็นอะไร แถมหลับสบาย วันที่สามจะกลับบ้านมาพัก โรงแรมแห่งหนึ่ง วันนี้เพลียเหนื่อยเลยไม่ดื่ม กลับเข้าห้องพักอาบน้ำกำลังจะนอน เอิ่ม คิดตามนะ เหมือนผะอืดผะอมจะอาเจียนกระอักออกมา เหมือนอมปีโป้สามชิ้นเลยเข้าไปบ้วนทิ้งในอ่างล้างหน้า ชิบหาย นั่นลิ่มเลือด แต่ก็คิดว่าคงเป็นยาที่กินเข้าไปแล้วสีมันละลาย เลยมานั่งดูทีวี สักพักอาการที่เกิดขึ้นอีก คราวนี้เอาถังขยะมาวางใกล้ๆ ผลที่ได้คือเต็มถังสิครับ เจ้ากรรมดันปวดขี้ เลยไปเข้าห้องน้ำ โอ้ ทั้งขี้ทั้งอ้วก พอออกมาภาพตัด ล้มหัวกระแทกขี้แตกกระอักเป็นเลือด ดีนะ โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆ ไม่งั้นต้องกลับบ้านเก่า วันแรก ไอ ซี ยู ให้เลือดสบายตัว พอวันที่สองต้องไปศัลยกรรมชาย เริ่มกลัวทั้งชีวิต ไม่เคยอยู่ห้องรวม พัดลมเชื้อโรคก็เยอะ ภาพเก่าๆเริ่มกลับมา เพราะแม่เคยทำงานในตึก ไอ ซี ยู เจอคนไข้แบบทุกรูปแบบ แล้วทุกอย่างก็เป็นเหมือนที่คิดไว้เป๊ะ พยาบาลพูดด้วยคำแรกคือ ลุงสองคนข้างๆ แค่ดึงสายช่วยหายใจ เขาก็ไปแล้วเออดีไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง คือแม่กับพ่อผมทำงานโรงพยาบาลมาก่อน ผมก็โตมากับโรงพยาบาล กินนอนมาเหมือนกันเลยรู้จักเครื่องช่วยชีวิตแทบทุกเครื่อง คืนแรกคงเสียเลือดไปมากหลับสบายมาก รู้สึกเออวะ มันก็เหมือนห้องพิเศษ คืนที่สองเริ่มนอนไม่ได้ มีเพื่อนเป็นแอลกอฮอลิซึมมาเพิ่ม เพ้อทั้งคืนไม่จบเท่านั้น เพื่อนคงมีเพื่อนชื่อเดียวกันกับผม หรือคงทะเลาะกันมาเรียกกูทั้งคืน แถมตีสองด่าอีกว่ามึงไม่ต้องมาพูดมากเงียบๆไป เอิ่มไม่มีใครพูดอะไร แต่ผมก็หลับ เพราะคงเพลียเสียเลือดมาเยอะ เอาย่อๆนะ คืนสามกับสี่รวมทุกอย่าง ทุกเตียงต้องทำ suction ทั้งวันทั้งคืน เรียกว่ารวมมิตร suction คือผู้ป่วยที่เจาะคอแล้วต้องดูดเสมหะออก เพราะเขาจะหายใจไม่ได้ รวมถึงเพื่อนสองเตียงข้างๆ ผมตั้งชื่อเรียกเขาว่าลุงเนื้อเปื่อย คือจับตรงไหนก็เนื้อหลุดไปหมด วัดความดันก็ไม่ได้เนื้อปลิ้นไปหมด ส่วนเตียงข้างๆผมเรียกลุงน้ำหวาน ไม่ใช่แกชอบของหวานนะ แต่มดขึ้นทั้งตัว นี่แหละต่อให้คุณมีเงินเป็นร้อยล้านก็หาเข้าห้องพิเศษไม่ได้ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆนะครับในยุคนี้ ส่วนผมตัดสินใจตรวจทุกอย่างในวันนั้น ไม่เคยกลัวตาย แต่กลัวเป็นภาระของคนอื่น ตรวจทุกอย่าง เลือด เชื้อ ปอด ปกติทุกอย่าง โชคดีไป มีสิ่งที่แนะนำมาสำหรับลำไส้นะ เพราะเคยไปล้างมาเป็นราคาที่สูง แต่ผมทำเองที่บ้าน คือผมใช้ดีท็อกก่อน แล้วใช้คอลลาเจน ปัญหาต่างๆมันก็หายไป ถ่ายยาก ลำไส้สกปรก ตดมีกลิ่นเหม็น ลดน้ำหนักไม่ลง ท้องพอง สิว ฝ้าและกระ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด